อุย้ยกูดโดนอะไรเนี่ยอุย้ยดิจา่าทิบหายแล้วตีร้อยไม่ตายสวยเวอร์ไม่ตายโว้ยป้ยอ,ยองนิจา่าจัดเอ้ยอันแน่โอ้ยกูว่ากูออกแน่ช็อตเนี้ยกูออกแน่กูออกแน่ช็อตเนี้ยโอ้หกูวิ่งมานทะมันหมดต่อหน้าตาฟัก๊ก Yeah. yeah. น้ำหอมก็เลยทีเดียวเชียวจะเอาคลิปลง YouTube อ่ะนี่สเต็ปเขาคือวีเข้าข้างหลังแต่ไม่ได้เรี่บร้อยได้อยู่ดูดูด